รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาควิชาการธนาคารและการเงิน คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กระตุ้นทุกภาคส่วนตื่นตัวรับมือวิกฤตการเงิน ผ่านการจัดทำคลิปวิดีโอ 7 CBS 7 Series ทางรอดวิกฤตเงินเฟ้อ รู้แล้วรอดถอดบทเรียนสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินใน 7 เรื่องสำคัญ ตั้งแต่เงินเฟ้อ ราคาพลังงาน อัตราดอกเบี้ย ค่าเงินบาท หนี้ครัวเรือน การออมและการลงทุน พร้อมเผยแพร่ episode แรกในวันที่ 9 สิงหาคม 2565 เพื่อให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นท่ามกลางวิกฤตการรอบด้าน พร้อมรับมือได้ทันสถานการณ์ไปด้วยกัน
อยากจะท่านตระหนักรู้ แล้วก็มีกลยุทธ์นะครับมีกลวิธีที่จะฝ่าวิกฤตทางการเงิน แล้วก็สุขภาพการเงินของท่านจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับเสมือนหนึ่งภูมิคุ้มกันจะผ่อนหนักเป็นเบานะครับจะไม่ทำให้ถึงท่านวิกฤต
การออมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องเริ่มทำสัดส่วนการออมในระดับที่เราน่าจะอยู่ได้ในระยะยาวในระดับที่สูงกว่า20%ไม่ก่อนหนี้ค่ะหนี้เป็นปัญหาของหลายสิ่งมากค่ะท่านต้องก่อนหนี้ที่สร้างรายได้เท่านั้นนะคะ